น้อง มื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิเฮ็ดคั้นบักเขือคื่น หรือว่าเฮ็ดดองบักเขือคื่นกินกับตำป่นตำแจ่วเนาะค่ะ ก็มีบักเขือคื่น แม่ไหย่น้อยได้เอาในออกแล้ว ก็สิเอามาใส่กับน้ำบักขามเปียกเนาะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงเนาะค่ะ เฮาสิคั้นเอาความคื่นมันออกก่อนเนาะค่ะ เฮาก็จะเฮ็ดประมาณนี้นะคะ คั้นให้บักเขือคื่นกับน้ำมะขามเปียกเข้ากันก่อนเนาะค่ะ มันจะได้กรอบ หนึ่งสิได้กรอบ สองสิได้หมดความคื่นเนาะค่ะ เฮาก็จะคั้นแบบนี้ แล้วก็จะหมักไว้ประมาณ 5 นาทีเนาะค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็จะหมักไว้ 5 นาที แล้วเฮาจั่งสิมาดองน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนล้างออกมาแล้วเนาะ คั้นใส่เกลือ ก็ใส่น้ำบักขามเปียกเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ล้างออก เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่หอม หอมแดงนะคะ เฮาก็จะใส่น้ำบักขามเปียกลงไปนิดนึง นิดเดียวนะคะ ตามด้วยน้ำปลาเนาะค่ะ คั้นให้เข้ากันเนาะค่ะ เป็นการเฮ็ดบักเขือคื่น เขาเอิ้นอีหยังพี่น้อง แต่ว่าแม่ไหย่น้อยได้กินตอนสมัยเป็นเด็กน้อย พ่อเฮ็ดให้กินเนาะค่ะ บักเขือคื่นนี่กินแซ่บเด้ คันเฮาเฮ็ดแล้วบัดนี้ พอเฮาหมักจั่งซี้แล้ว แล้วบัดนี้เอาไปกินกับป่นแจ่วแซ่บหลายเนาะค่ะ แม่ไหย่น้อยสิเอิ้นเมนูนี้ว่าบักเขือคื่นดองน้ำปลาเนาะค่ะเนาะ พอคั้นเข้ากันแล้ว เฮาก็สิใส่บักพริกหน่วยลงไปหน่อยนึงนะคะ เวลาเฮากิน เอามาจ้ำป่นจ้ำแจ่วก็ถือว่าเป็นลูกโดดไปนำเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สิเป็นบักเขือคื่นดองน้ำปลานะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ บัดนี้ก็สิทิ้งไว้ประมาณจัก 15 นาที เฮาก็กินกับตำป่นตำแจ่วได้เลยค่ะ รับรองว่าแซ่บนะคะ เข้ากันดีหลายกับลาบ แม่นแท้ลาบปลาดุกเนาะค่ะ หรือว่าตำป่นตำแจ่วนะคะ นี่คือบักเขือคื่นดองน้ำปลานะคะ ด้วยรักจากใจจ้า